การตกปลามีมาอย่างยาวนานคู่กับมนุษย์มาตั้งแต่สมัยโบราณ การตกปลาต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์และทักษะต่างๆเข้ามารวมกัน รวมไปจนถึงการเลือกใช้อุปกรณ์ตกปลาต่างๆ การตกปลาในปัจจุบันไม่ถือว่าเป็นแค่เรื่องทำมาหากิน แต่กลับเป็นเรื่องของเกมกีฬาอีกด้วย ซึ่งการตกปลาไม่ได้มีแค่เพียงรอกคันเบ็ด สายเบ็ดและเหยื่อ แต่ยังมีอุปกรณ์เสริมอื่นๆอีกมากมายและคลิปนี้เราจะนำอุปกรณ์เสริมที่สำคัญในการตกปลามากล่าวถึงกันกับ สิบ อันดับอุปกรณ์เสริมตกปลา ซึ่ง สิบ อันดับที่เราจะนำมากล่าวต่อไปนี้ หากเพื่อนๆสนใจแอดได้แจ้งพิกัดไว้ให้แล้วนะครับ ก่อนไปรับชมรบกวนเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปที่มีประโยชน์ด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ หนึ่ง กริปเปอร์ กริปเปอร์เป็นอุปกรณ์ที่ใช้จับปากปลา ซึ่งช่วยจับปากปลาได้อย่างปลอดภัยและมั่นคง ผลิตจากวัสดุสแตนเลสหรืออลูมิเนียมแข็งแรง ต้องมีความทนทานต่อการกัดกร่อนต่อน้ำเค็ม เพื่อใช้งานทะเลได้ด้วย และสามารถใช้งานได้ง่ายด้วยมือเดียว มาพร้อมระบบล็อกแน่นไม่หลุดมือ ช่วยลดในเรื่องการสัมผัสปากปลาตรงๆ ป้องกันการบาดเจ็บจากเหงือกหรือฟันปลา เหมาะสำหรับนักตกปลาทั้งมือใหม่และมืออาชีพ ออกแบบมาวางจำหน่ายหลากหลายรูปแบบ และมีหลากหลายขนาดให้เลือกใช้นะครับ สอง ตะขอปลดเบ็ด ตะขอปลดเบ็ดเป็นอุปกรณ์ช่วยถอดเบ็ดออกจากปากปลาได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย ผลิตจากวัสดุสแตนเลสหรืออลูมิเนียมที่ไม่เป็นสนิม แข็งแรงทนทาน มีปลายโค้งหรือง่ามจับเบ็ด ช่วยปลดเบ็ดได้อย่างแม่นยำ ไม่ทำร้ายปลา ด้ามจับออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ จับถนัดมือไม่หลุดลื่น ใช้งานง่ายลดการสัมผัสกับปากปลาโดยตรง ป้องกันการบาดเจ็บของมือและนิ้ว และยังเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการตกปลาแบบรักสิ่งแวดล้อม สามารถปล่อยปลาคืนธรรมชาติได้โดยไม่เป็นอันตรายครับ สาม คีมสปลิตริง คีมสปลิตริงเป็นเครื่องมือสำหรับเปิดห่วงสปลิตริงเพื่อเปลี่ยนเหยื่อหรือตะขอได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ผลิตจากสแตนเลสหรือวัสดุกันสนิม แข็งแรงทนทานใช้งานได้นาน ปลายคีมออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับเปิดสอดห่วงได้ง่าย โดยไม่ทำให้ห่วงเสียรูป บางรุ่นมีฟังก์ชันตัดสายหรือปอกสายในตัว หรือสามารถใช้ตัดสาย พี อี หรือสายสลิงได้ เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานมากยิ่งขึ้น ด้ามจับหุ้มยางกันลื่นจับถนัดมือ ใช้งานได้แม้มือจะเปียก เหมาะสำหรับนักตกปลามืออาชีพและมือสมัครเล่นที่ต้องการความคล่องตัวในการเปลี่ยนอุปกรณ์ครับ สี่ กระดิ่ง กระดิ่งตกปลาเป็นอุปกรณ์แจ้งเตือนเมื่อปลากินเหยื่อช่วยให้นักตกปลารู้ตัวทันทีผลิตจากโลหะหรือพลาสติกคุณภาพดีให้เสียงชัดเจนแม้อยู่ในที่ลมแรงหรือเสียงดังมีระบบหนีบหรือคลิปที่แข็งแรงติดกับปลายคันได้แน่นไม่หลุดง่ายน้ำหนักเบาไม่ถ่วงปลายคันทำให้ไม่รบกวนการตกปลาบางรุ่นมีไฟ แอล อี ดี เพิ่มความชัดเจนในการมองเวลากลางคืนหรือที่แสงน้อยเหมาะสำหรับการตกปลาแบบหน้าดินหรือวางคันรอเหยื่อนานเพิ่มโอกาสในการวัดปลาได้ทันเวลาครับ ห้า ที่ปักคันเบ็ด ที่ปักคันเบ็ดเป็นอุปกรณ์ช่วยตั้งคันเบ็ดให้มั่นคงขณะรอปลากินเหยื่อผลิตจากวัสดุเหล็กชุบหรือสแตนเลสทนทานต่อสนิมและการใช้งานกลางแจ้งมีปลายแหลมปักลงดินได้ง่ายแข็งแรงไม่โยกแม้เจอปลาขนาดใหญ่ส่วนจับคันเบ็ดออกแบบมาให้รองรับคันได้หลายขนาดบางรุ่นสามารถปรับมุมหรือล็อกตำแหน่งคันเบ็ดได้ตามต้องการเหมาะสำหรับการตกปลาแบบวางคันริมตลิ่งหรือชายฝั่งเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานมากยิ่งขึ้นครับ หก กล่องใส่อุปกรณ์ตกปลา กล่องใส่อุปกรณ์ตกปลาออกแบบมาเพื่อจัดเก็บเหยื่อตะขอตะกั่วและอุปกรณ์ต่างๆอย่างเป็นระเบียบผลิตจากพลาสติกแข็งแรงทนต่อแรงกระแทกและสภาพแวดล้อมภายนอกมีช่องแบ่งภายในหลายช่องหลายขนาดปรับเปลี่ยนได้ตามลักษณะอุปกรณ์ฝาปิดแน่นป้องกันน้ำและฝุ่นช่วยให้อุปกรณ์ปลอดภัยและต้องมีน้ำหนักเบาพกพาได้สะดวกบางรุ่นมีซีลกันน้ำหรือมือจับเสริมเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานครับ เจ็ด ลูกหมุน ลูกหมุนเป็นอุปกรณ์ตกปลาเชื่อมต่อสายเบ็ดกับเหยื่อหรือตะขอช่วยลดการพันของสายผลิตจากสเตนเลสหรือทองเหลืองมีความแข็งแรงและทนทานต่อการดึงและการกัดกร่อนและสามารถหมุนได้ลื่นแม้ขณะปลาออกแรงดึงช่วยถนอมสายเบ็ดไม่ให้บิดหรือขาดง่ายมีขนาดหลากหลายให้เลือกใช้ได้กับเหยื่อและสายเบ็ดหลากหลายประเภทบางรุ่นมาพร้อมกิ๊บล็อกสำหรับเปลี่ยนเหยื่อได้อย่างรวดเร็วเหมาะสำหรับนักตกปลาทุกระดับเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมเหยื่อและสายเบ็ดครับ แปด ทุ่น ทุ่นตกปลาเป็นอุปกรณ์ช่วยระบุตำแหน่งเหยื่อในน้ำและแจ้งเตือนเมื่อปลากินเหยื่อผลิตจากวัสดุน้ำหนักเบาเช่นพลาสติกหรือโฟมทนทานต่อแรงกระแทกและทนทานต่อสภาพน้ำมีหลากหลายรูปทรงและขนาดให้เลือกใช้เพื่อให้ใช้งานได้หลากหลายสภาพน้ำและเทคนิคการตกปลาที่ต่างกันไปช่วยรักษาความลึกและตำแหน่งของเหยื่อให้คงที่เพิ่มโอกาสในการจับปลาได้มากยิ่งขึ้นบางรุ่นสามารถติดตั้งเสียงหรือไฟ แอล อี ดี เพื่อแจ้งเตือนในที่มืดหรือสภาพน้ำขุ่นเหมาะสำหรับนักตกปลามือใหม่และมืออาชีพที่ต้องการความแม่นยำและความสะดวกสบายในการตกปลาครับ เก้า ตะกั่ว ตะกั่วตกปลาเป็นน้ำหนักเสริมที่ช่วยเพิ่มแรงตกและความเสถียรของเหยื่อในน้ำผลิตจากตะกั่วคุณภาพสูงหรือวัสดุอื่นๆที่เทียบเท่าทนทานไม่แตกง่ายมีหลากหลายรูปทรงเช่นกลมแบนหรือทรงกระสุนเพื่อใช้กับเทคนิคการตกปลาต่างๆช่วยให้เหยื่อจมลงสู่ระดับน้ำที่ต้องการได้อย่างรวดเร็วและคงตำแหน่งในน้ำได้อย่างแม่นยำบางรุ่นมีรูสำหรับร้อยสายเบ็ดหรือคลิปล็อกเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานเหมาะสำหรับนักตกปลาที่ต้องการควบคุมการเคลื่อนไหวของเหยื่อได้อย่างแม่นยำและมีประสิทธิภาพครับ สิบ สวิงตักปลา สวิงตักปลาเป็นอุปกรณ์ช่วยจับปลาในน้ำที่ติดเบ็ดทำจากโครงเหล็กหรืออลูมิเนียมแข็งแรงทนทานต่อการใช้งานในน้ำและสภาพแวดล้อมต่างๆตาข่ายทำจากวัสดุไนลอนคุณภาพสูงต้องมีคุณสมบัติแห้งเร็วเมื่อโดนน้ำด้ามจับยาวช่วยให้เข้าถึงปลาที่อยู่ในน้ำลึกหรือพื้นที่เข้ายากบางรุ่นมีระบบพับเก็บได้สะดวกประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บและพกพาเหมาะสำหรับนักตกปลาทั้งมือใหม่และมืออาชีพที่ต้องการความสะดวกสบายในการจับปลาครับ และทั้งหมดนี้คือ สิบ อันดับอุปกรณ์เสริมตกปลาที่มีความสำคัญนะครับหวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับและสำหรับผู้ที่สนใจอุปกรณ์เสริม สิบ อันดับนี้แอดได้แปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับขอขอบพระคุณทุกการติดตามก่อนจากกันไปรบกวนเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ